สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าจ้า กำลังเก็บของ แต่งตัวพี่น้องเอ้ย เตรียมออกข้างนอกอีกแล้วค่ะ
แกง
น้องสาว แกงหยัง ผ้าเย็น
กระดาษ
นอนสองคนกับน้องสาวพี่น้องเอ้ย อ้าว คือมามืดฝนในข้างนอกวะ
แม่นบ่
ครั้งแรกว่าสิออกกันเที่ยงพี่น้องเอ้ย 6 7 โมงมา มาเคาะห้องเติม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  สะเดิดทางง่าย <laughs> ซุมเฮาก็ได้ ห้องนอนเดิกนะ ประมาณเที่ยงคืนเมื่อคืนกันนะ นอนเดิก หาห้องเนาะ ห้องละสองคน สาวจ่อยกับอัน <coughs> เจ๊ดำ อีเจ๊ดำจักว่านอนหลับหรือบ่เนาะ บ่ได้ไปถามนาง ย่านว่ากลัวอีจ่อยข่มขืนไง ป๊าดโธ่ พี่น้อง นางคือมันเลิศแต่ว่าเจ๊ดำเฮาวะ เลิศค่ะ แต่งโตหั้นนะ ไม่ใช่ 50 แล้วนะคะ ตอนนี้ 40 ค่ะ ค่ะ เอาแบบ ยังไง นี่แหละ นอนสองคนกับนาง กำลัง <laughs> ก็เลยว่า คันกลนนะปลุกอย่าเด้อเฮาว่า <laughs> จักไผกลนบ่กลนแล้วเนาะ โอ้โห ได้
ขอก็สรุปไปเลย
บ่ฮู้ว่าห้อง อันบ่อนห้องพักนี่ชื่อหมู่บ้านหยังเนาะ พี่น้องก็บ่ฮู้เด้อ FC เพิ่นว่าอยากมาหาหั้นนะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าชื่อหยัง อยู่จุดใดของเวียงจันทน์เนาะ ก็ครั้งแรกคือเฮาว่าน่ะเนาะ ป๊าดโธ่ นางเลิศค่ะ เจ๊ดำเฮา นั่งถ่าหัวหน้านาง นี่ก็พับเสื้อผ้าเตรียมนะคะ สงสัยสิได้ย้ายห้องอยู่เนาะ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพราะว่าคล้ายๆ ว่านักท่องเที่ยวค่ะ สมบัติเอื้อยกับน้องคือมาหลายแท้วะ
หัวเฮาคือปืนเหรอ
สบู่ในห้องน้ำมันบ่ได้บ่น้องของ
เหลือแต่ของเขา
ก็สิเตรียมพร้อมทุกอย่าง สบู่ ยาสีฟัน แปรงนะคะ เสื้อผ้านางสงสัยว่าเอามาบ่หลายเนาะนางวัน
เอามาสองสามชุด
แต่ส่วนแม่น้องเท็นนะคะ
เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อเอาครั้งหน้า
ค่ะ
เพราะว่า โอ๊ย ข่อยน่ะเอาโส่งขาสั้น
อันครั้งแรกเฮาก็ว่าสิบ่เอาหลายพี่น้อง ก็ประมาณสามสี่โตคือกันนั่นแหละ เสื้อก็กางเกง
สามชุดเลย แต่ว่าชุดนอนน่ะสองชุดเลยนะ
แต่ว่ากางเกงขาสั้นน่ะประมาณสามสี่โต กางเกงขายาวสามโตน่ะ เจ็ดแล้วเด้อค่ะ
ขายาวตัวเดียว
พี่น้องเอ้ย ในห้องก็ โอ้ย นอนหลับฝันดีเมื่อคืนนี้ ราคาตั้ง 170,000 เนาะ มันก็ต้องหลับฝันดีอยู่แล้วค่ะ พี่น้องจ้า เดี๋ยวสิออกไปเบิ่งข้างนอกกันเนาะบาดนี้ หนูอยู่ในห้องแต่ว่าบ่ได้ไปไสแต่ว่า จอยมึงเห็นยังเฮ้ย ห้องน้ำบ่
นะ
เอ้ย
บายพี่น้องเตรียมไปหน่อย
เตรียมของ
นี่
อันนี้เนี่ยสบู่หรือหยัง
เจ๊ดำ
น้ำกินบ่ได้เคยนี่น้ำนะ
เออ
ขอขวดหนึ่งเด้อ
เออ
ห่วยมันคือมาอย่าดมอย่าดมสิออกกัน
อ่ะ ลืมสาวหากมาเห็นหนึ่งปลั๊กไฟ สาวคน
เออนอนเมื่อคืนบ่เห็นปลั๊กไฟ
อืมเรื่องนัก
เลิศค่ะเป็นอะไรเมื่อคืนนอนรับฝันดีบ่
โอ้ยน้ำปันตาไปเลยขักอะไรเพีย
มึงบ่ได้ข่มขืนเจดำติ
นะ
บ่ได้ข่มขืนเจดำติ
บอกค่ะ น้ำปันตาเนาะขักนอนมวนนะ
นอนรับฝันดีพี่น้องเอ้ย
แม่
เดี๋ยวฉันจะเป็นตากล้องให้เนาะไปข้างนอกก่อน
มือคาตะกล้องให้แม่น้องเท็นพี่น้อง ไปได้เจ๊ดำ เมื่อคืนนอนม่วนอยู่
ที่รับหมวนอยู่แต่เฮ้ยเอ็งว่าโตนะ
นอนม่วนอยู่บ่วะเมื่อคืน
เองว่าเองสิถามโตว่าโตม่วนบ่
สาวเอ้ย
เอ็งสองมาหน้าต่างเอ็งว่าโตนะบ่ฮอด50เลย
นอนม่วนบ่วะ อืม
อายุนะ
เออคือว่าเจ๊เด้อ
45 เอ้ยเอา40ไปได้
สอน เออ
40
แม่ว่านั่งเลิศเลยพี่น้องแบบ ว่าเศร้าเลยมันยากวะ
แม่
อืม
นางงามเลยมันนี่นะ
อืม
ผู้ยันผู้เบาไทยเวียงหน่วยไทยเวียง
แม่ไทยเวียงจันทน์สิมา
แลนนำมาจัก
อาดาม มาไทยเวียงจันทน์นะแน่นอน
สงสัยอยู่
ไปเอามือนำ
เอามือน้ำมา
เขาจ้างขับรถเองได้
จ้างเขาเลย
เพราะว่าจะดำมัน
จ้างเขาเลยคอยพ่อเหมือนเดิม
หน้ากับบริเหตุเนาะเห็นน้ำหนอง
เออ หน้าเขาบ่ได้เฮ็ด
ข้าจะไปขายข้าวเคี้ยวแบบข้าจะไปขายข้าวเคี้ยวจากกระโหลกผู้บ่าวกับบ่ได้แล้ว
นึกว่าน่าจะได้ขายข้าวแดงคันนี้เด้อนึกว่า
อืม
กินข้าวแดงก็ ข้าวแดงไม่สุกนะคะทำไมหนูไม่ใส่รองเท้าอะคะไม่ใส่ของมือของอะไร
เด้นี่
เจอมันดูของนาง
โอ้ห้องเขามีเต็นท์นอนข้างในเด้อ
เออเบิ่ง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 
อืม ดูลาคือหยัง
ลายแต่ว่าลูลา
เอ้ย
เออมันธรรมดาพี่น้องของสาวเอื้อยเพิ่น
เออ อุ้ยมีบอลนั่งอีก
มีตู้เสื้อผ้านั้น
เออมีตู้เสื้อผ้าข้างในนะ
โอ้
มีตู้เสื้อผ้านำเลย
โหดนะสู
อืมเขาเรียกไปถึงหมองไงเพิ่น
ไม่ใช้ไฟมันได้เปิดนะ
นี่ได้จีเจ
ว้า
ไอ้เจ้ามี
เตียงสรูหราเลย
อ่ะ
ค่ะ
ไอ้สัส หรูหราคักเด้อเตียงนอนพี่น้องอืม
มันของ นี้เป็นไร
เมนอะไรเมนได้อยู่
หรูหราเนาะ
ห้องน้ำคือ
ว้าวทุกคนมันเลิศค่ะวะ
ฮัลโหลพิบหม่องค่ะ <laughs> ฐานะมึงน่ะ
อานงพิมพ์หมองซะจอยวะ
อืม
จะบอกเลยนะว่าทำของที่บริษัทคือของนะ
อันนั้นน้องโอมนอนน้องโอมนอนถังได้นี่
ห่างมากเลยค่ะ
อืม
พอดีเลย
แล้วตั้งดอก <laughs> อ่านะ
เด็กซี่แล้วคุณอานอนกันเลย นางนอนนางนอนกับว่ามากเลยนาง
อ่ะทำทางทำทาง
อืม
นอนจะสั้นเลยนางบ่ได้นอนแบบนี้นะนางนอนจะสิ
อืม
เออ ย่านนี่เอื้อยแห้งบ่
พอนางวิทย์ทิ้งนางก็ลากผ้าห่มไปคนเดียว
ว่าโอ้ อืม
หนูกับมานอนก็จะเอาผ้าห่มไปใส่กันเลยมาขวด
ผัวบ่ห่มไป
ก็เลยเพราะว่าผัวไปห่ม
อืมบ่ธรรมดา
อิ๊วมันย่านเมียแห้งปานนั้นบ่โอม
อยู่ห้องน้ำได้ให้คักเนาะมีตู้เสื้อผ้าข้างใน
บอกย่านแห้งขนาดเลย
เอาโอม บ่ห้ามนอนอันนี้ ก็คือดึงห่มมาเบิดติ
ยัดมีแห้ง
พ่อไปนอนอะไร
อะเอาท่านอน
เอาท่านนั้น
ขาย
มา อ้าว
เอาห่มหน้าก็เอาไปก่อนคนเดียวได้
ผมพื้นมาใหญ่ๆนี่ก็ได้
อืม
สุมานะห่มนะนี่ห่มมัน ห่มควงนะนี่มันจะหนุนได้นี่น้อย
แล้วห่มยาวแบบนี้แหละห่มแบบนี้
นี่สุมาห่มนะนี่
ผ้าจังซี่แหละ
ห่มในคนเตี้ยเนี่ย
จังซี่แหละลูกก็ห่มนั่นนี่แหละมันได้ปกหัวนี่
เตียงกันค่ะ
เมื่อคืนนางเจอผัวลากห่มไปห่มเบิดว่าซั่น
จะแม่นสร้างผัวหน่อย
สรุปใครลากใครเหรอ
อืม
สรุปคือผัวลากค่ะอันนี้ลาก
ผัวลากผ้าห่มค่ะไม่ใช่ลากเมียนะคะ
เปิดจากองศาเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนนี่ไม่ได้เปิดเพิ่งมาเปิดเมื่อเช้านี้
อ้าว
เอามาสั่งบ้านมานอนโรงแรมแต่ละทีบ่
เจ้าบทเมื่อคืน
มันหนาวเด้มันหนาวก็เลยไม่ได้เปิดเพราะว่ามันสบาย
เปิด
ไอ้จังเห็นนั่นน่ะนุ่งขาขึ้นไป
ห้องน้ำคักเด้อห้องน้ำ
เมื่อคืนแสน
บ่ได้คือกันบ่จอย
บ่คือกันนะบ่
700,000 บ่แม่นบอก
คือกัน
นอนคืน170,000เพราะว่าบอกมันแอร์บ่เปิด
อุ้ยหนาวสิตายครับนะคะ
ว่าเอื้อยมันคือบ่เปิด
คำว่าภาวะสั้นยิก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 โอ้ติดแอร์นะ
ไผสั่นน่ะ หนูหรือผัว
ผัวกับพ่อผัวค่ะ
ผัวก็สั่นมาผัว
อืม
น้ำแทบจะไม่ได้อาบเลย ที่ต้นยูก็ยังลงอยู่ตอนนี้
เหลือ10 นาที
เออตื่นโลห้องพักไปนะ
ดูดไวไฟอัน เมื่อคืนก็ดูดไวไฟ
อืม
นางวัน
แม่น
ข้าวเดียวห้องแบบยังแบบใส่หัวเจ้านะ
เออเมื่อคืนรถละลายเลยเมื่อคืนเนาะ
นอนเดียว
<coughs> สีดำเมื่อคืน
น้องงามมาเห็นนอน
รถเต็มเบิดไทย
เลข3 โตอยู่เมื่อคืน
อืมทางเลย
นางปะไต
แล้วมันตายสบายดีเด้อพี่น้อง
ชนะ
ได้กินยาแก้แพ้บ่
กินอะไร 2 เม็ด
ตอนมา
เอ้ยกูบ่ได้เอ้ย
รับแล้วก็รับอีก
กูสิซื้อเกือบแต่เอากูบ่ไหว
ได้ยิน ยาดำว่าหนึ่งในหันกับที่กูกับอีนางว่าซั่น แบบว่าเมาอะนะ
ตอนแรกมันโทรมา
แบบว่า แบบว่ากับธรรมดา
บ่เมาพี่น้องรอดตายย้อนยา
อย่า
เป็นเม็ดสีเหลืองเนาะแก้แพ้เม็ด
อืมเม็ดสีเหลือง
อืม
สีเหลืองเด้
อ้าวไปอ้าวเออเออ
อืม
อ่ะเลิศค่ะเลิศ
เลิศมากค่ะ
เลิศเลิศจังเลยบ่ได้จักดอก
ผัวยัดเมียเมียยัดผัวบ่
กระเป๋ากันอย่างนักอยู่เลย
เออแซมผัว ทำทานนอนถ้านอนแบบนี้คืน
อืม อืม
ผัวนอนระมัดระวังมากผัวน่ะ
อาจารย์ไปกระปุก
กูเรามาขาย
อย่าดำอย่าพูดไปบอกทีมงานเรา
เจ๊ดำ
กูมาขายหิ้วผู้ชายมานะ
โอเค
บอก อย่าไปใส่อยู่ใจเลย
มันคือกับรถล้าลาอะไรมันคืนจอจะฉลาด
จะเอ้ยมาใกล้ๆอีกเลยถ้าใส่อยู่ใจแบบทำปากแล้วมันใส่ได้นั่นแหละ
อืม
ทำตาปากค่ะ
มันผ่ามันยั่ว
เออ
อืม
ยั่วยังมันจะแตกยัง
ยั่วยั่ว
ยั่วบัวลายจะบัวย่าน
เดี๋ยวจะอาจจะช่องดอกมาคืน
โอ้นะระวังกว่ามันสิย่านมันบ่มีแห้งซื่อๆดอกแรงจัดหนักๆมัน
ใจหันหน้ามาบัวบน
เอามาก็เบิ่ง
ตายแล้ว
นะเดี๋ยวจะช่องดอก
เออเออเราถ่ายยั่วแต่บัวด้วยค่ะ
อืม
อย่าเคลียร์อะไร ต้นแม่ลำพองตายแล้วเนาะ
เออ อ้ามคือรถเต็มบริแทนนี่เมื่อคืน
จะแบบออกมาจากนี้
ตะเวนพี่น้อง
ไปให้ใจมาของเองของเองหอมๆนะ
เออหอยอ้อยรู้ลาคักน้อย อื้อหือ มีจักรยานเลย
ได้นาทีเลย
หกค่ะ
มากันหกคนนั่นนี่
หกนาทีอยู่
ไม่ใส่มือผัก ซะจอย
บำรุงคาโอ้ยเขียวนะ
ใจไกลลองห่อมาใบผัดใส่บ่ได้ นู่นนะ
ไปใส่ตัวอีแต่ค่ะแต่คุณเพราะว่าเศร้าสีเอาค่ะ
อืม
แล้วออกงานสีสีใจ
อืมอืมคือบ่เขียนคิวเนี่ย
อืม
เขียนไหมเนี่ยนะ ห้องน้องน้ำนี่เด้
อืมนอนคักนอนเนี่ยพี่น้อย เต็ม
ให้เจ้าจอยเขียนคิวกับพี่น้องเลย
ถ้าครีมเมื่อคืนว่า
หน้าก็ดำดำพี่น้องยังพลักคัดอีหยังซ้ำ
ดำเลย
เฮ็ดสีผมใหม่
มันเป็นสีใหม่
นางเขียนคิวก่อนจ้ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องป้าลุงค่ะขอให้เบิ่งให้จบคลิปแล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ support เนาะ ค่ะเดินทางค่ะโหลดซุมเฮานำมัน บ่น้องทรายเนาะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เมตตาซุมเฮาแล้วก็สาวจอยทีมงานทุกคนล่ะ ขอให้อยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุคนพี่ป้านาอาทั้งคนเบิ่งแล้วก็คนชมแล้วก็คน support พี่ป้านาอาทุกคนแล้วก็อยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุคน พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้วจ้า
ไปเนาะ